รายจ่ายจำเป็นครับเพื่อนๆ นะ เมื่อเพื่อนเอารายจ่ายจำเป็นเนี่ยมาจ่ายผ่านแอปนี้เพื่อนจะได้เงินคืนมาเป็นคะแนนนะครับ แล้วคะแนนเนี่ยจะถอนเป็นเงินให้เพื่อนทุกเดือนนะครับนะ เดือนละครั้ง เดือนละครั้งนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นเบี้ยสะสมก็ได้นะครับ และวันนี้ที่น่าตื่นเต้นมากครับเพื่อนๆ ถ้าหากว่าเพื่อนใช้แล้วใช้ดีนะครับ มีประโยชน์เนี่ย เพื่อนสามารถที่จะแนะนำคนอื่นได้ เห็นไหมครับ นะ อันนั้นเมื่อเพื่อนแนะนำคนอื่นเนี่ย มันจะเริ่มเป็นธุรกิจแล้วนะครับ นะ เพราะว่าคนเราส่วนใหญ่ใช่ไหม นะ ถ้าหากว่าใช้คนเดียวนี่มันต้องบอกเพื่อนนะครับ นะ ก็เรียกง่ายๆ ว่ามันคันปาก มันต้องบอกเพื่อนให้ได้ใช่ไหมครับ นะ ถ้าใช้แล้วดีนี่บอกเพื่อนนะครับ บอกเพื่อน เราแนะนำให้เพื่อนใช้แอป shop genix เนี่ย เราได้ค่าแนะนำกัน เพื่อนรู้ไหมครับ นะ อย่างน้อยแล้วเนี่ยได้ค่าแนะนำประมาณ 300 400 ถึง 2,000 บาทต่อคนนะครับเพื่อนๆ เราแค่แนะนำเพื่อน เราก็ได้ค่าแนะนำ เราได้ค่าแนะนำแล้ว เรายังได้จากการใช้ของเพื่อนด้วยนะครับ นะ เนี่ยเหมือนในของผมนะครับนะ ส่วนใหญ่แล้วจะมี ถ้าหากว่าดูเก๋ๆ ไม่ค่อยชัด ไกลก็ไม่ค่อยชัด แสงสะท้อนใช่ไหม แสงสะท้อนนะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเช่นหนึ่ง เช่นหนึ่งนะครับนะ คนอื่นใช้อะ ไม่ใช่ผมใช้เองนะ แสดงว่าเป็นคนที่ว่าสมัครมานะ คนที่สนใจที่จะใช้บริการผ่านแอปและได้เงินคืนนะ เราแนะนำคนอื่นนะครับ คนที่เราแนะนำเขาใช้เขาก็ได้เงินคืนนะครับ เราก็ได้เงินคืนจากเขากันนะครับนะ 20% นะ ปกติเนี่ย คนที่โหลดแอปไปใช้กับเพื่อนได้เงินคืน 40% จาก shop genix นะครับ นะ ไม่ใช่เงินคืนจากการใช้ของเรานะ เรียกว่าเป็นเงินคืนจาก shop genix นะ ยกตัวอย่างเหมือนที่ผมเคยบอกเพื่อนว่าอย่างเช่นว่า เพื่อนจ่ายค่าไฟไป 1,000 บาทนะครับนะ สวัสดีครับนะ คุณฤทธิ์ครับ ยินดีมากครับผม คุณฤทธิ์ได้สมัคร shop genix เลยไหมครับ ยกตัวอย่างครับนะ วันนี้เนี่ยสมมุติว่าเพื่อนจ่ายค่าไฟไป 1,000 บาทนะ สมมุตินะ แล้วจ่ายผ่าน สมมุติจ่ายผ่านแอป Lazada นะครับนะ เพราะว่าการจ่ายค่าไฟนี่จ่ายได้สองแอปนะ ก็คือ Shopee กับ Lazada จ่ายผ่านแอป Lazada ไป 1,000 บาท แอป Lazada เนี่ยคืนเงินให้กับ shop genix 100 บาทนะ สมมุติคืนเงินให้ shop genix 100 บาท shop genix เนี่ยจะคืนให้เรา 40 บาท อันนี้เขาเรียกว่า 40% ของการใช้บริการผ่านแอปนี้ อันนั้นการคืนเนี่ยผมบอกเลยว่าจะคืนมาเป็นคะแนนก่อนนะครับนะ แล้วแปลงเป็นเงินให้เพื่อนๆ โดยอัตโนมัติทุกเดือน แต่ถ้าหากว่าเราใช้แล้ว เราเห็นว่ามันดีมีประโยชน์นะครับ กับเพื่อนๆ ทุกคนเนี่ย เราไปแนะนำเพื่อนนะ เราไปแนะนำเพื่อน เราก็ได้คืนจากการแนะนำเพื่อนเหมือนกันนะครับ นะ เพื่อนใช้ เพื่อนก็ได้เงินคืน แถมเราก็ได้คืนจากเพื่อนใช้เหมือนกัน 20% นะครับ อันนั้นถามว่าทำไม shop genix เนี่ยเขาแบ่งให้คนใช้ทั่วไป 40% นะ คนใช้ปกติ 40 ก็คือต้องแบ่งให้ผู้แนะนำนี่อีก 20% นะครับ แล้วก็ไล่เลี่ยงขึ้นไปผู้แนะนำข้างด้านบนอีกนะ คนละ 20% 20% ขึ้นไปนะครับ อันนั้น เราแนะนำเพื่อนให้ใช้นะ เราก็ได้คืนจากเพื่อนใช้ เพื่อนของเพื่อนแนะนำ เราก็ได้คืนเหมือนกันนะครับ นะ ได้คืนไปถึงห้าชั้นลึกนะครับ ถ้าพูดง่ายๆ ก็คือห้าชั้นลึก อันนี้คือผลประโยชน์ที่มันดีมากๆ ที่อยากขอให้เกิดเป็นธุรกิจกับเพื่อนๆ นะครับ นะ ถามว่าทำไมวันนี้เนี่ย หลายคนที่ใช้บริการผ่านแอปนี้เนี่ย เขามีรายได้มากๆ นะครับ นะ เพราะวันนี้เนี่ย เราแค่ใช้เองก็คุ้มแล้วครับ นะ พอเราได้เงินคืน 40% เราแนะนำเพื่อนใช้ เพื่อนก็ได้ เราก็ได้ พูดง่ายๆ ว่ามัน win-win กันทั้งสองฝ่ายนะ win-win กันทั้งแมตช์เลยนะครับ นะ เพื่อนได้เราได้ครับ นะ เพื่อนของเพื่อนแนะนำนะ เราก็ได้เหมือนกันนะครับ เพื่อนของเพื่อนของเพื่อนแนะนำเราก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นเหตุผลนะครับ ว่าทำไมวันนี้เนี่ย ที่ใช้ผ่านแอป Shop Genix แล้วมีรายได้เข้ามามากๆ เห็นไหมครับ นะ มาดูรายได้ประจำเดือนเห็นไหมครับ นะ บางคนเนี่ยสามารถทำรายได้เหมือนคนเดียวเนี่ย เดือนละ 200,000 เห็นไหมครับ นะ เดือนละ 200,000 นะครับ นะ เหมือนคุณเน่ อันนี้ที่ปรึกษานะครับ เดือนละ 170,000 เห็นไหมครับ และมีอีกหลายคนนะครับ นะ ที่ทำรายได้เดือนหนึ่ง 80,000 กว่า เห็นไหมครับ นะ เดือนละ 80,000 กว่า เดือนละ 50,000 กว่า 60,000 กว่า นะ เยอะแยะหมดเลยนะครับ อันนี้เป็นช่องทางหนึ่งในการสร้างรายได้ง่ายๆ นะครับ ผ่านแอป Shop Genix นะครับ